มาเด้อ ไผสิมาซื้อถ่านแม่มอนมาเด้อ สอบหนึ่ง 25,000 กีบเด้อ บ้านนาธาตุ โลด มาแล้วก็หายให้ คนอยากได้แซวๆ อยู่ แต่ว่ายังบ่ได้หายพี่น้องเอ้ย คันหายแล้วก็บ่ได้ยากดอก หมดคราวเดียว พอแต่มีถ่านว่าซั่นซะ ยากแต่บ่มีถ่าน คันเฮ็ดได้ก็ได้โลดถ่านนะ ไผก็ดังถ่านหมดบ้าน สิได้ซะ น้อยนะ ก็ดอก อันนี้สิไปดังอันเตาโกกเตาแก๊ส สิไปดังถ่าน แม่นแหละ มันบ่แซ่บ ว่าซั่นซะ เฮ็ดกินเตาแก๊ส ไผจะเว้าได้ก็เว้าโลด ข้อยบ่มัก
เข้ามาบ่ได้ เขาเฮ็ดแล้ว ถล่มตอนน้ำท่วม
ลุง